ไรเดอร์หัวจะปวดเจอลูกค้าสั่งอาหารละเอียดยิบตนจึงบอกกลับไปว่าโทรไปสั่งร้านอาหารได้เลยครับตนเป็นแค่พนักงานส่งอาหารก็เท่านั้นลูกค้าลั่นทำไมจะสั่งไม่ได้ เพราะฉันเป็นคนจ่ายตังค์ฉันสั่งได้หมดแหละทั้งคุณทั้งแม่ค้าโอ้โห ถ้าเจอแบบนี้เพื่อนๆจะทำยังไงครับถ้าเจอลูกค้าเยอะขนาดนี้เพื่อนๆจะทำยังไงฮะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มไรเดอร์ท่านหนึ่งนะครับ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์หลังจากไรเดอร์รายหนึ่งเข้ามาโพสต์บนกลุ่มไรเดอร์แอปพลิเคชันดังเล่าประสบการณ์ชวนปวดหัวจากลูกค้ารายหนึ่ง โดยทันทีที่รับออเดอร์ลูกค้าก็แชทมาบอกว่าพี่อย่าลืมบอกร้านตามที่ระบุด้วยนะคะ หนูไม่ชอบกินเห็ดเข็มทองเห็ดชิตาเกะไม่ให้ใส่แต่เห็ดที่ใส่แกงลาวได้เท่านั้น แล้วก็ไม่ใส่น้ำยะนางด้วย ของที่เป็นผักเอาเฉพาะใบแมงลักเท่านั้นนะคะไม่เอาบวบไม่เอาฟักทองอยากกินเห็ดล้วนๆ ทำเอาไรเดอร์รายนี้ปวดหัวทันทีเพราะรายละเอียดเยอะมากอีกทั้งตนเองก็ไม่ใช่คนทำอาหารมีหน้าที่เพียงรับส่งอาหารเท่านั้นจึงตอบไปสั้นๆว่าโทรไปแจ้งทางร้านอาหารได้เลยครับทางลูกค้าก็ตอบกลับมาว่าได้ลงข้อความบอกทางร้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เพื่อความชัวร์จึงอยากให้ไรเดอร์บอกอีกทีแค่นี้ทำไม่ได้หรือ เพราะไรเดอร์มีรายได้จากการสั่งของจากตนเองอยู่แล้วช่วยบอกให้หน่อยแค่นี้ทำไม่ได้หรือไงคะ โอ้โห เจอแบบนี้ทางไรเดอร์เองคงไม่รู้จะตอบอย่างไรจึงตอบกลับไปว่ายังไม่ถึงร้านครับและจบการสนทนาไปเพียงเท่านี้ กระทั่งไปถึงที่ร้านไรเดอร์ก็พบความจริงว่า ร้านเจอคำสั่งแบบนี้เช่นกัน ร้านเจอคำสั่งแบบนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันครับและตัดสินใจยกเลิกออเดอร์ทำเอาไรเดอร์โล่งใจไม่ต้องส่งของให้ลูกค้ารายนี้ถ้าจะสั่งเยอะแบบนี้ควรทำแดกเองเลย <laughs> สะใจกันไปตามๆกันล่ะครับโอ้เจอลูกค้าแบบนี้โอ้ย คือคือ ไม่เอานู่นไม่เอานี่คือไม่เอาอะไรเลยเหรอครับ เพราะว่าของที่ใส่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะแกงเห็ดเหรอครับแกงเห็ดแบบลาวๆมาใส่น้ำยะนางใส่น้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้โห โอ้ย คนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ มันคำพูดมันแรงไปผมพูดไม่ได้นะครับโอ้โห ผมก็อยากจะบอกลูกค้าหน่อยนะคะเวลาสั่งของสั่งของอะไรก็ หัดก็เกรงใจบ้างก็อย่าไปสั่งไรเดอร์เลยสั่งได้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่มัน พอจะไม่รบกวนเขาอะครับก็ทำได้ครับไรเดอร์เขาก็ไม่ได้ใจร้อนไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับ บางคนก็ดีบางคนก็เอออย่างว่าล่ะครับก็สั่งได้แหละ แต่ถ้าเยอะขนาดนี้ก็คงต้องเกรงใจคนอื่นเขาบ้างล่ะครับก็โทรสั่งร้านโดยตรงไปเลยล่ะครับ <laughs> ส่วนเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆจะทำยังไงฮะถ้าเป็นผม กดยกเลิกออเดอร์เองไม่ได้ด้วยนะครับไรเดอร์ที่กดยกเลิกออเดอร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดน complain หรือจะโดนร้องเรียนแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวจะโดนร้องเรียนฮะน้องก็เลยหัวจะปวดละครับทำอะไรไม่ได้อะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เพื่อนๆจะทำไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะฮะหัวจะปวด